เสื้อแดงไม่ใช่เหรอ อุ้ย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 
เอามึงไปชนเขาทำไม
ไม่มัน warp มัน warp เฮ้ยเป็นไรบ้างครับโทษโทษโทษมัน warp อ่ะ
เอาค่าเสียหายป่ะครับ
มัน warp มัน warp โทษครับเอ้ยมัน warp
ทำไมไม่เห็นผมทำไมไม่เห็นผมตลกเหรอ
โอ้กูก็บอกอยู่ว่ามัน warp ไอ้เหี้ยกูตั้งใจไหมล่ะ
น้องกูเป็นที่อะไรอ่ะ
เลย66ไปเลยพี่วอลแม่งไปเลยใจต่อใจ
ได้ครับ ไปถามมันก่อนครับ
เอ้ยกูไปด้วยกูไปด้วยไอ้ต้องตีปลดล็อกดิกูไปด้วย
เอาทำอะไรอะครับ
เออกูไปด้วยกูไปด้วย
แล้วไม่ต้องทำรถนะครับ
อ๋อโทษครับโทษครับเพื่อน พอดีแบบขึ้นไม่ได้ไง
มากับสาวอ่ะแดกน้ำให้ชื่นใจนะ
บัลล่อ
คนเดียวเมื่อไหร่อ่ะ
เพื่อนมันแอกอ่ะ
ก็ข้างนอกได้นะครับ
ไม่ลงอ่ะทำไม
เนี่ยตรงนี้เลยมาดิ
ตรงนี้ได้ไงตรงนี้ safe zone อ่ะตรงนี้ได้ไง
ชอบแบบหมาหมู่หรือว่าชอบเดี่ยวเหรอครับ
ไม่พวกมึงลุมไงพวกมึงลุมเพื่อนกูไง
ไม่ใครลุมอ่ะ
เออ
อะไร
แล้วเดี่ยวป่ะครับ
เดี่ยวไหมอ่ะเดี่ยวกับเพื่อนต๊อตตีกูปะล่ะ
แค่นั้นแหละ
เออเดี่ยวปะล่ะ
สู้ไม่ได้มึงก็ร้องลุม
ไม่ได้ร้อง
เดี่ยวได้ป่ะขอเดี่ยวได้ป่ะคนไหนก็ได้เรียกมาเลย
เดี่ยวกับเพื่อนกูปะล่ะ
แค่นั้นแหละ
พอแล้วทุกคนหยุด
กูขอเล่นด้วยได้ปะล่ะ
อ่ะลองหนึ่งหนึ่งกับผมดูก่อนมาละ
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยอย่าร้องเฮ้ยบอกนะถ้าสลบจะฉีดยาสลบนะบอกให้รักชีวิตหน่อย
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเรารอสองสองดีกว่าเพื่อนกูไหวแล้ว
ถ้าจะสลบบอกนะ
โอเคกูขี้เกียจนอนน่ะ มาดิมา เยอะได้ต่อยกับไอ้เยอะมาลี อุ้ย เฮ้ยมันต่อยยากจังวะเฮีย กูจะตลบแล้วเพื่อนกูจะตลบแล้วเพื่อน เฮ้ยเพื่อนนอนโรงพยาบาลแพงปะวะ นอนโรงพยาบาลแพงปะ
อะไรครับเพื่อน
มันนอนโรงพยาบาลแพงปะ
นอนโรงพยาบาลก็มันจะเหวี่ยงอ่ะ
อ่ะกูมาให้แล้วเพื่อน หมอโคตรหิวเงินเอ้ยเพื่อนตำรวจมา
เราขับผิดเลนเหรอ
ไม่รู้อ่ะ กูค้างไอ้ที่ตอนเนี้ยหาแล้วเอ้ยเพื่อนมึงอย่าหนีจอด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  เราไม่ได้ทำอะไรผิดเพื่อนฮัลโหลเรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรครับ
เรื่องอะไรครับ
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวตอ
ไฟแดงไหนครับ
ติลงมาตอติ มึงขึ้นมา เฮ้ยโทษครับโทษครับ
ไม่ คุยกับเขาดิมึงจะไปไหนอ่ะ
กูไม่ได้ไปไหนเพื่อนใจเย็นดิเพื่อน
ฮัลโหลครับอะไรนะครับคุณตำรวจลงมาคุยกันได้ป่ะครับ
พวก ผมขับอะไรอะขับผิดเลนตรงไหนฝ่าไฟแดงตรงไหนอะ ไม่ได้ฝ่าคุณมั่วเปล่า ไม่ได้ฝ่า
ไม่คือผมทำอะไรผิดเหรอครับ
พวกผมไม่ได้ฝ่านะคุณตำรวจ
เนี่ยคุณตำรวจเนี่ยตอนนี้คุณตำรวจก็จอดเกินเลนได้นะ
เฮ้ย ใช่คุณตำรวจผิดอะ
คุณก็มีความผิดนะ อะไรนะครับ
ไม่คุณควรจอดให้ถูกครับ เดี๋ยวผมถอยรถก่อนเราตีขึ้นมาถอยรถไป โง่เพื่อนเราหนีเลยไหมยังไม่มันจะปรับเราไอ้เหี้ย เพื่อนรักเข็มขัดเพื่อนทำรูปเป็นตัวบี มันไล่อยู่ป่ะไล่อยู่ใช่ป่ะ
เมื่อกี้นี้คนไหนเป็นเจ้าของรถอ่ะ
ผิดคนนะเปล่า
คนไหนเจ้าของรถจะมาถาม
อ๋อ รถไหนครับรถไหนครับ
ใคร
ผมมาจากหน้าโรงพยาบาลนะ
คนไหนอ่ะ
เออคุณผิดคนนะเปล่า
อ๋อมาจากหน้าโรงพยาบาลเหรอ
เออคุณผิดคนนะเปล่า
ครับผม
มาจากหน้าโรงพยาบาลจริงเหรอครับ
ใช่มาจากหน้าโรงพยาบาลตรงนู้นน่ะ
ใช่ครับ
ผิดคนหรือเปล่า
ใช่ครับ
อืม
มันแต่งตัวคล้ายกันเนาะ
คล้ายกันเปล่า
เจ้าของรถมาแต่งเมื่อกี้อยู่ไหน
ไม่ใช่พวกผม
ผมไม่มีมัดแตงผม
ไม่ผมมาถามคุณหัวส้มเนี่ย
ว่าไงครับ
ก็ผมมากับเขาอ่ะ
เมื่อกี้มาจากอ๋อมาด้วยกันใช่ไหม
ใช่
คุยกันนอกโรงพยาบาลได้นะครับ
ใช่ครับ
เพราะผมขับมอเตอร์ไซค์มามั่วเปล่า
อ๋อ เอามอไซค์ test เลยนะสองคดีนะตอนเนี้ย
ไม่
ครับคืออะไรครับคือผมมาจากหน้าโรงพยาบาลนะ
คืออะไร ใช่มาจากหน้าโรงพยาบาลนะคุณมั่วหรือเปล่า
อื มมาจากหน้าโรงพยาบาล
ไหนมาตั้งไหนคุณพาไปชี้ไปพาไปชี้ดิ
ครับ
เดี๋ยวผมหารถก่อน
อ่ะได้ ตอติมา ตอติมึงฟังกูพอขึ้นรถแล้วหนีเลยเหี้ยเลยเลย
เอางี้ดีกว่าคุณจอดรถไว้ตรงไหน
อะไรนะครับ
คุณจอดรถไว้ที่ไหนรถคุณอ่ะ
ไม่คุณก็หาดีมาแต่งคันไหนคุณพาผมไปดิ
เฮ้ยผมหาว่าแตงสีเทา
ผมไม่รู้
เอาไม่รู้ใช่ไหม
มาตอติเพื่อน
อะไรครับอะไรอีกครับคุณตำรวจมีอะไรเปล่า
ไม่ผมไม่ได้ตามคุณ
มาตอบเราดิ
ผมเดินหารถ
เร็ว
อ๋อโอเคครับผม
ครับผม
นี่ใครอ่ะ คุณต๊อตติเหรอ
ไปซื้อน้ำไปเพื่อนตอติ
ดีนะตำรวจมันไม่รู้ไอ้เหี้ย
ซื้อน้ำ ซื้อน้ำอะไรตอนอะไร
กดพูดอย่างนี้เลยเหรอกดพูดอย่างนี้เลยเหรอ
คุณเอ้ยคุณจะตามมาทำอะไรนักหนาเฮ้ยผมเรียกร้องได้ปะเนี่ยจะอะไรนักหนาวะฮะคุณตำรวจ
เรียกร้องอะไร
คุณผิดคนไหม
เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นคุณวะ
อะไรครับ
ผมไม่รู้ตอติเพื่อนมานี่
เฮ้ยตัวคนบั๊กว่ะ
เร็วๆขึ้นเร็วๆดิไอ้ตอติ มึงขึ้นดิ ขึ้นเร็วๆ
ไปสนามบิน แอคไอ้เหี้ยตำรวจเดี๋ยวกูเจอกูจะเล่นแม่งไอ้สัตว์
ตำรวจคนแอร์กับมึงมาปะ แก๊งไหนวะเพื่อนข้างหน้าเสื้อแดงไม่ใช่เหรอ อุ้ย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 
เอามึงไปชนเขาทำไมอ่ะ
ไม่มัน warp มัน warp เฮ้ยเป็นไรบ้างครับโทษโทษโทษมัน warp อ่ะ
เอาค่าเสียหายเปล่าครับ
มัน warp มัน warp โทษครับเอ้ยมัน warp
เอา
ตลกเหรอ
โอ้กูก็บอกอยู่ว่ามัน warp เหี้ยกูตั้งใจไหมล่ะ
น้องกู
เอามันเอามันเพื่อนเอามันเพื่อน
ปล่อยกูเองกูเอง ปล่อยกูเอง ไม่ได้สวนหรอกบอก เฮ้ยอย่า
ไปดิไปดิกูแทงไอ้เนี่ยเพื่อน
มันไม่ตายวะ
มึงไม่ตัดมันวะ ตอติมึงมาต่อยกับกูมาตอติ
อย่าเลยอย่าเลยอย่านอนโรงพยาบาลอีกเหรอ
ไม่มันไม่ได้นอนมันไม่ได้นอนมันไม่ได้นอนแป๊บเดียวเองรอให้เลือดเต็มนิดเดียวเอง
ไม่ได้สาวนะบอกก่อนนะมาผมอุ้มเอง
อ่ะมึงมาดิ มาดิตอติ
ผมต้องคัดกับใครอ่ะ
แหลกเฮียอะไรวะไอสัตว์ เย้ไอ้เหี้ยมันเก่งว่ะ
พี่ตาเอาเขาพี่พี่ตาเอาเขาพี่ พี่ตาติเอาเขาพี่
กูตายเพื่อนกูตาย
โอเคครับ
เอ้ยมึงตึงจังวะ
พี่ชายผมมาเป็นไงแว้นไหมพี่
พี่แพทริกครับ แพทริกครับ
อย่าทะเลาะ
เอ้ยห
ได้ไงครับ ผมไม่
มอฉีดยาได้ป่ะหมอ
ครับเขาพูดจาไม่เข้าหูก็เลยลองหมัดกันครับ
คนไหนคนไหนคนไหน
หมอฉีดยาได้ป่ะหมอ
ไม่เล่นกัน